เขาไม่ได้โทรธรรมดานะคะ เขาวิดีโอคอล
มีคนอยากบอกน้องเธอนี่
สวัสดีค่ะ อุ้ยมีโอกาสอยากเจอนะคะ FC เดอ
สวัสดีค่ะ
เนี่ย FC บอ FC FC เขินนะ
สวัสดีค่ะพี่เบส
เนี่ยกำลังถามว่าสเปคผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นแบบไหน
โอ้โหเนาะ จักจะมาหม่องอหย่างเราเธอมือนี่จะว่าพออหย่างดอกจังสี มาเจอคำ พี่
อุ้ยได้เลยค่ะทักมาได้เลยเธอพามาเลย
นะ
อยากรู้ สุด
ต้องมากินอันนี้เนาะ
ใช่ต้องมากินอันนี้ อุ้ยฉันเขินนะถ้าฉันเขินนะฉันรู้สึกว่าฉันเขินไอ้บอย
โอ้
เว้ย in love สุดๆเลยอ่ะ
โอ้
ฟินเวอร์
เขาบอกให้โทษฉันก็เลยโทษว่าถ้าเกิดโทรปุ๊บเธอจะรับไหมวะสั่นฉันก็เลยบอกว่าไม่รู้จะรับหรือเปล่า
เรารับเลย
โอเคเอาให้เพิ่นนอนซะ
ค่ะไม่รบกวนแล้วค่ะสวัสดีนะคะ ได้เลยจ้ะขอนแก่นอุ้ยขอบคุณค่ะเจอกันขอนแก่นเด้อ
บ๊ายบาย รับบ่รับบ่เนี่ย บ่คือเธอเด้ส่วนสิรับกูสามมือบ่รับ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เธอ เบาบาปฉันไม่ค่อยได้เล่นเนาะสูไม่ได้ค่อยแบบโทรศัพท์
แต่ไหลซุมือเนาะ
ไหลซุมืออ่ะสิให้จับโทรศัพท์ตั้งไหนอ่ะนี่เบิ้ง
แต่บ่เขาแต่บ่เขา เออให้ยงสิล่ะ
ไหลยุ่งจ้ะอ่ะ
อยุติละ
มา 10,000 คนเมื่อ